เมื่อกี้แก้วร้องไม่หยุดเลยค่ะปาเขาก็เลยคิดว่ามันอยากเล่นกับพาเพลินหรือเปล่าแม่อกก็เลยให้ปายกกรงลงมา เงียบเลยอ่ะ ไม่ร้องเลยไม่รู้ว่ากลัวหรืออะไร เนี่ยพี่แก้วเขาจะคุยด้วยพาเพลิน เนี่ย ใช่ไหมแก้วแก้วเป็นอะไรอ่ะแก้วร้องแหกปากอยู่นั่นอ่ะ อันแน่อะไรแม่หล่นพาเพลิน เอามาทำไมแชมพูเอามาทำไม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำแล้วน่ะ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 ดูมันนะ เอาคืนแม่มา ป้า ลูกขโมยแชมพู เอามา ไม่ต้องเลยอันนี้เดี๋ยวแม่เตรียมไปว่ายน้ำ มานี่มานี่มาคุยกับเขาหน่อยดิเขาเรียกร้องอยู่เนี่ย เล่นกับเขาหน่อยเขาเหงา มองหาของกินพี่แก้วอะเด็ เห็นปะเงียบเลยเมื่อกี้แหกปากดังมากทุกคน พอใจแล้วนะ พอแม่จับกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป หงอยเหงาง่วงขึ้นมาทันที พาเพลินป้าไปแล้ว ป้าไปไหนคะ ป้าจะไปไหนหรอ มันรู้เว้ยว่าหลอก
ไป ไปปะไปยัง
ไปป่ะไปป่ะ
ไปยัง
ไปยัง
ไปยังอ่ะ ไปไหนไปงูนะงูนะงู งูนะ
ง่วงเหงาหาวนอน ขึ้นมาทันที ฮะ โอ้ กวนของมันนะคุณหันหน้าหนี
ไม่ถ่าย
ไม่ให้ถ่ายเหรอเบื่อเหรอเบื่อแม่ถ่ายคลิปเหรอ
ไม่มีรางวัลไม่ถ่าย
เอาหนมเปล่ามีรางวัลนะ มี <laughs> ลืมตาโตเลยมีรางวัลนะหันหน้ามาก่อนเร็ว เอ โดนหลอกไอตูดหมาโดนหลอก
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก โดนหลอกโดนหลอกไอตูดหมาโดนหลอก อยากได้แบบนี้ค่ะทุกคนแต่พอไปถามแล้วราคาสูงมากเลยอ่ะอยากได้ไปเป็นเพื่อนพาเพลินค่ะเอาไปตั้งไว้ ในสวนแม่โอ๋อ่ะ <laughs> เคยไปถามราคาที่อะไรนะบางใหญ่อ่ะตรงตลาดบางใหญ่อ่ะ หลายพันอยู่ค่ะ เอาไปตั้งสวยๆอ่ะไม่ต้องให้อาหารด้วย เนาะน่ารัก
อยู่เที่ยว ลูกแก้วเหยียบ
หนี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 ขึ้นสระแล้ว หนีมันหนี นางมองหาแม่นางมองหาแม่ มันหาแม่ นางมองหาแม่อยู่แม่หาย ไปละ พาเพลินมันอยู่กับใครได้ไม่ต้องห่วงอะค่ะทุกคน มันไม่กัดด้วยไง ที่แรกป้าเขาอะกะว่าไม่ว่างอะจะให้น้องเฟียเจ้าของสระเนี่ยไปรับที่บ้านละรับเขารับที่บ้านได้ด้วยเขามีแบบราคาระยะทางห่างไกลแค่ไหนก็ว่ากันไปเนาะตีตามระยะทางเขาไปรับที่บ้านได้